ทุกคน นั่งหลับตาเฉยๆ และหายใจลึกๆ ชอบฮะเวลาออกมาข้างนอกแบบนี้ทุกครั้งไป เพราะว่า เราแน่นอนเราอยู่ในสตูดิโอก็อาจจะมีความเขาเรียกว่าอยู่ในอยู่ในขอบอยู่ในความอึดอัดพอสมควร แต่ว่าอรรถรสในการพูดคุยกันพ่อลูกก็จะมาพูดกันเหมือนเดิมครับ เพราะว่านี่คือรายการ techknownow ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สิบ สามสิบหก และเป็นพอดแคสต์นะครับที่พาคุณสัญจรไปทุกๆที่ที่สองเราพ่อลูกเดินทางไป จะมาโผล่ที่ไหนวันนี้เราโผล่อยู่ที่ไหนครับ
พังงาครับ
จังหวัดพังงานะครับบริเวณเขาหลักนั่นเองนะครับ แต่ว่ามีเรื่องที่เราจะมา up skill กันเช่นเคยครับ เพราะวันนี้เราจะ up skill ถ้าจะ up skill เรื่องอะไรที่น่า up skill ที่สุดตอนนี้เนี่ยวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ AI ที่เป็นแชทบอทนะครับ
อ่า
แต่เป็น AI แชทบอทที่ค่อนข้าง ไม่สุภาพ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันจะมีมุมหนึ่งนะว่าเวลา technology มันพัฒนาไปเร็วไปเร็วไปเร็วมากๆจริงๆ
อือฮึ
ต้องบอกว่าเร็วกว่ามนุษย์
ครับ
หลายเท่าแล้วล่ะในในในมุมหนึ่งเนี่ยแล้วทำยังไง
ครับ
การกำกับดูแลนั้นไม่สามารถที่จะทำกันได้ง่ายๆ เพราะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอยู่แล้ว
ใช่
regulating เอ ไอ is an issue ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ครับ
ลูกจะว่าไงนะ
ก็ regulating ไม่จะว่าถึงว่า พ่อต้องบอกว่า AI ตัวเนี้ย มัน it's the AI's fault แต่กลับกันในความคิดของจัสตินนะ มันไม่ใช่ความผิดของ AI แต่ความผิดของคนที่สร้าง AI ตัวนั้น
ทีนี้คนอย่างอีลอน มัสเนี่ยพอเขารู้ว่าไอ้คืออีลอน มัสที่คือเห็นอนาคตหลาย ๆ เรื่องนะต้องยอมรับ
ครับ
เขาบอกว่าปัญหานี้มันเกิดขึ้นแน่นอน เขาก็เลยสร้างกลุ่มหนึ่ง ซึ่งเป็นกลุ่มนักวิจัย ด้าน AI ทั้งหมดรวมตัวกันนะครับ แล้วก็ทำแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า OpenAI
อืม
ซึ่งจะเป็นห้องเออซึ่งจะเป็นงานวิจัยโดยเฉพาะที่คนที่พัฒนาด้าน
อืม
AI นั้นมารวมตัวกัน เพื่อที่จะมาดูและสร้าง system หนึ่งที่ชื่อว่า จี พี ที ทรี นะครับ you know จี พี ที ทรี
No รู้จัก ซี ทรี พี โอ
ซี ที โอ มัน Star Wars อันนี้ จี พี ที ทรี
อ่า ครับ
จี พี ที เออนั่นแหละ ก็คือเพื่อที่จะมาเขาเรียกว่ามาวางมาวางทิศทางของ AI
อืม
นะครับ เพราะว่าแต่ละประเทศแต่ละกลุ่มเขาก็เหมือนกับสร้างสร้างสมาคมสร้างกลุ่มคนที่เป็นนักวิทยาเพื่อจะมากำกับดูแลกันกัน แล้วก่อนก่อนก่อนที่ก่อนที่เรียกว่าจะไปเจอหายนะบางอย่างในวิสัยทัศน์ของอีลอน มัส เขาสร้างตัว จี พี ที ทรี ขึ้นมาในการที่จะกลั่นกรอง ข้อมูล ประโยคที่ถูกใส่เข้าไป ใน AI ที่เดิมนั้นมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้านข้อมูลข้อความให้ AI มีความอัจฉริยะ สิ่งที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันคือขยะ ส่วนหนึ่ง
อืม
ที่ทำให้ AI พูดจาหยาบคาย
อือฮึ
พูดจาโกหกก็คือเป็นเหมือนมนุษย์นั่นเองนั่นแหละ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่า เอ๊ะ เราลองตัดทอนจำนวนข้อมูลที่ใส่เข้าไปใน AI ทีนี้อีลอน มัสก์ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนนะ ในเมื่อรัฐบาลหรือใครตามไม่ทันแต่สิ่งที่ควรจะทำซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตเราเนี่ยมันผิดพลาดไปเพราะว่าเราเอาปริมาณมาแทนคุณภาพ
อืม
สุดท้ายแล้ว AI ที่มีอยู่มันก็จะแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แต่ละองค์กรแต่
แต่ว่า
Open AI ของ Elon Musk เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมของเขาเขาเรียก instruct instruct แปลว่าอะไร
สองเหมือนชี้ทางชี้ทาง
ชี้ทาง instruct กำกับ
อืม
กำกับ จี พี ที ทรี อีกทีหนึ่ง
อ่าในความคิดของจัสตินนะว่ามองไปในอนาคตนะ
อืม
อีลอนมัสเขาฉลาดเขากำลังทำให้ OpenAI อ่ะเป็นภาษา coding ที่ ทุกคนควรจะรู้ เพราะว่า there's control over it
yeah
มันคือมันมีการ
yep
control ว่าห้ามใช้ภาษานี้ห้ามใช้ห้ามใช้ห้ามใช้ข้อมูลแบบนี้เข้าไปใน
กำกับดูแล
โค้ดหรือ AI ของเขา
อ่าเข้าไปอ่า
ซึ่งทุกคนเขาชอบ control ไงเขาอยากมีการ control
การควบคุม
ความควบคุมใช่
ถ้าพูดเพราะหน่อยเขาเรียกกำกับดูแล
กาก็ได้ผมดูแลก็ได้
<laughs> พ่อก็ตอนที่พ่อได้ยินคำว่ากำกับดูแล พ่อก็บอกว่า มันก็คือคำว่า regulate แหละ คือการที่เราสามารถที่จะกำกับดูแล instruct จี พี ที ทรี ให้มีความ civilize เนี่ย มันก็จะเป็นผลสะท้อนกลับมาที่คนที่ใช้อยู่ดี
ก็ไม่ได้ค่อยฟรีนะ
ก็ไม่มีความอิสระไม่มี freedom of speech เป็นไปได้ แต่ว่าจัสตินพูดถูก เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราอยากจะอยู่บน AI ที่มีมีเขาเรียกทัศนคติ อย่างไรก็ได้